เตอร์เล่นอะไร
ไม่รู้
เขาคือใครมาดูดิเอามาดูดิเอามาแนะนำตัวหน่อยนะ
ตา
ตุ๊กตาเขาคือใคร
ตาดิ
เหรอ เอามาดูสิเขาคือใครนะ
ไม่เก่ง
เอามาดูเอามาดู หืม เขาคือใครนะ ขยับมาดูดิขยับมาดูดิ
ให้พ่อหมูดูหน่อยดิ
เขาคือใคร
ให้ทุกคนดูหน่อยดิ
เขาคือพี่ขายาว
ใช่
พี่ขายาวใช่ไหม
ไข่ยาวนี้
เหรอ
เป็นผู้หญิง
น่ากลัว
เหรอพี่ขายาวผู้หญิงเหรอ
ใช่
ใช่
เป็นพี่น่ากลัวนะ
ครับ
ไม่รู้สิข้างหน้าครัวคะ
เหรอ